สวัสดีค่ะแฟนๆคอมเมนต์ทุกท่านคะใน EP นี้แอดมินจะมาพูดถึงประเด็นของการพัฒนาถนนในจังหวัดนครราชสีมา ถนนมอเตอร์เวย์กับโครงสร้างพื้นฐานในจังหวัดนครราชสีมา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 280 กิโลเมตรนะคะ และในเรื่องนี้แฟนเพจสกายไลน์ก็ได้โพสต์ภาพถนนหรือมอเตอร์เวย์ในจังหวัดนครราชสีมาที่เราได้นำเสนอและนำมาฝากเพื่อนๆกัน และใน EP นี้ก็จะมีคอมเมนต์ชาวอาเซียน ได้มาแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ ในเดือนเมษายนตรงกับช่วงสงกรานต์ปีพ.ศ. 2566 ที่จะถึงนี้ ก็เตรียมเปิดมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช ช่วงปากช่องขามทะเลสอระยะทาง 64 กิโลเมตร ให้ประชาชนใช้ฟรีช่วงหยุดยาวสงกรานต์นะคะ ขณะที่แขวงทางหลวงโคราชจี้ผู้รับเหมาต้องส่งมอบพื้นผิวจราจรภายในวันที่ 4 เมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ แขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 เตรียมความพร้อมเปิดทางหลวงพิเศษระหว่างหมายเลข 6 หรือ M6 สายบางปะอิน นครราชสีมา ช่วงอำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้ว ระยะทาง 35.65 กิโลเมตร และช่วงอำเภอสีคิ้วถึงอำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ระยะทาง 28.61 กิโลเมตร รวมเป็นระยะทาง 64 กิโลเมตร ให้ประชาชนใช้ฟรีตลอด 24 ชั่วโมงในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 ระหว่างวันที่ 12 ถึง 18 เมษายน นี้รวมเวลา 7 วันค่ะ นายชิดพลเหล่าอัน ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 กล่าวว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์คาดว่าจะมีรถสัญจรบนถนนมิตรภาพเป็นจำนวนมาก กรมทางหลวงโดยแขวงทางหลวงนครราชสีมาที่ 2 จึงเตรียมความพร้อมเปิดทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 6 หรือ M36 สายปะอินนครราชสีมาช่วงอำเภอปากช่อง อำเภอสีคิ้ว และอำเภอขามทะเลสอค่ะ ทั้งนี้เพื่อแบ่งเบาการจราจรถนนมิตรภาพ และอำนวยความสะดวกการเดินทางของประชาชน ฟรีในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 ที่ใกล้จะถึงจะอนุญาตให้เฉพาะรถยนต์ส่วนบุคคล 4 ล้อเท่านั้น เช่น รถเก๋ง รถกระบะ ขึ้นใช้บริการค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวอาเซียนว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรค่ะ ความคิดเห็นแรกของชาวต่างชาติท่านนี้ได้กล่าวไว้ว่า ฉันได้ยินคนไทยบอกว่าทางหลวงไทยฟรีทุกทาง และในเม้นนี้มีคนมาตอบกลับด้วยนะคะว่า ทางหลวงฟรีแต่มอเตอร์เวย์ไม่ใช่ ความคิดเห็นต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาค่ะ ได้กล่าวไว้ว่า เส้นทางพนมเปญไปนครวัดสวยกว่านี้อีก และความคิดเห็นนี้มีคนมาตอบกลับด้วยนะคะว่า ก็ดีแล้วคนเขมรจะได้ไม่ต้องมาแย่งที่อยู่ที่กินในไทย ถ้าคุณเป็นคนไทยคุณไม่ควรด้อยค่าประเทศตัวเอง ถึงจะดีไม่ดีก็เป็นแผ่นดินที่คุณได้อยู่อาศัย และฉันคิดว่าไม่มีประเทศไหนในโลกที่ไม่มีจุดอ่อนเป็นพลเมืองก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ อย่ามือไม่พายเอาตรีนลานน้ำความคิดเห็นต่อมานะคะ ถนนก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ของประเทศที่ลำเลียงสารอาหารหรือทรัพยากรไปเติมส่วนต่างๆของร่างกาย ขยายส่วนต่างๆให้เจริญเติบโตขึ้น ให้ผลผลิตมากขึ้น GDP ต่อหัวก็จะสูงขึ้นแค่รอเวลา ให้ต้นไม้ต้นนี้เติบโตแล้วจะให้ผลตอบแทนกลับมาอย่างมากมาย ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ทางหลวงชนบทที่ไปบ้านผมก็เป็น4เลน มี barrier กั้นกลางป้องกันอุบัติเหตุสุดยอดความเจริญเลยครับประเทศไทย ในเม้นนี้ก็มีคนมาตอบกลับด้วยนะคะว่า แต่ก่อนมีแต่เรื่องซ่อมถนนซ่อมแล้วซ่อมอีก ทุกวันนี้ถนนในประเทศไทยพัฒนาขึ้นเยอะ ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ เจริญเร็วจริงๆ บ้านผมระยองก็เจริญเร็วมาก ถนนใหญ่โต สะพานข้ามแยก อุโมงค์ลอดแยก วงเวียนสามแยก ถนนก็หนามาก คงอีกนานกว่าจะได้ซ่อม ตอนนี้ไฟแดงเหลือน้อยมาก ไปทำงานเมื่อก่อนเกือบ 45 นาที รถติดมากมาย ตอนนี้ผมไปทำงาน 15 นาที เพราะรถไม่ติด รถวิ่งสบายเลย ชีวิตดีขึ้นเยอะ ไม่เครียดเพราะรถติด แย่งกันวิ่งไหลทาง กลับบ้านได้เร็ว ได้พักผ่อนเยอะมาก ตื่นสายขึ้นได้อีกด้วย ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ 9 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงจากประเทศไทยที่ 3 เป็นทัดเทียมประเทศที่ชั้นนำ ขอบคุณรัฐบาลไทยค่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ โชคดีที่ประเทศไทยมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล มีวุฒิภาวะดีกว่าประเทศข้างบ้าน ภูมิใจที่เกิดเป็นคนไทยทุกอย่างดีกว่าเพื่อนข้างบ้าน 100% ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ เราประเทศไทยไม่ใช่พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน แต่เราพัฒนาการวิทยาศาสตร์ทุกสาขา เพื่อสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ อย่างสมบูรณ์อย่างก้าวล้ำยั่งยืน ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ ไม่เสียแรงที่บรรพบุรุษของไทยปกป้องรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ คนรุ่นหลัง ทุกท่านคงจะภูมิใจในผืนแผ่นดินไทย ที่ลูกหลานคนรุ่นหลังพัฒนาเจริญแบบไม่หยุดยั้ง ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ เคยส่งรูปทางไปนาไปไร่บ้านผมไปให้แอดมินชาวลาว แล้วเขาเอาไปทำคลิป ถนน5สายกลางทุ่งกลางป่าลาดยางทุกเส้น คนไทยบางคนยังไม่เชื่อเลยครับว่าทางไปนามันจะดีขนาดนั้น สงสัยพวกเขาไม่เคยอยู่ในตัวเมืองใหญ่ และในเม้นนี้มีคนมาตอบกลับด้วยนะคะว่า ประเทศลาวเขายังไม่เจริญค่ะ ดูจากช่องของลาวภาคอีสานดีกว่าเยอะเลยค่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ไทยมีถนนหลวงราดยางมะตอยคอนกรีต ลูกรัง ทั่วประเทศ 2,577 กิโลเมตร ยาวอันดับ 11 ของโลก ยาวอันดับ 1 ของอาเซียน และยาวอันดับ 3 ของเอเชีย และไทยมีสะพานลอยทั่วประเทศ 45,000 แห่ง ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ใช้เส้นทางนี้มาตั้งแต่สมัยเด็กๆ ที่ยังเป็น2เลนสวนทางกัน เห็นสร้างมาเรื่อยๆ เป็นระยะเวลา 40 ปีแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ไทยไม่เคยแข่งความเจริญกับประเทศใดๆ แต่เรามุ่งมั่นพัฒนาประเทศของเราไปตามวิถีของเรา ประเทศของเราจึงเจริญขึ้นเรื่อยๆ ไม่เหมือนกับบางประเทศ ที่จะทำอะไรขึ้นมาได้หน่อยนิดๆหน่อยๆ ก็จะเที่ยวคุยโม้โอ้อวดว่าจะแซงประเทศโน้นประเทศนี้ ซึ่งนั่นเป็นนิสัยไม่ใช่ของคนไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ น่าอิจฉาจัง จังหวัดบ้านฉันยังไม่มี อย่างมากก็ทางไปนาถนนสี่เลนติดไฟแดง ความคิดเห็นท่านต่อมาค่ะ ต้นแบบได้มาตรฐานสหรัฐอเมริกาด้วยวิศวกรรมเรานำเอาทุกอย่างจากฝั่งยุโรปทั้งหมดจึงมีความเป็นมาตรฐานมากกว่าข้างบ้านเยอะ ที่ทำไปซ่อมไปกินส่วนต่างกันสบายไป แต่ถ้าได้รับผู้รับเหมาจากไทยใช้ได้ทนทานนานปีไม่มีพัง ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ไม่ต้องไปพูดถึงเพื่อนบ้านอาเซียนเลยค่ะ เอาแต่คนไทยชังชาติด้อยค่าประเทศหลายๆคนที่ชอบบอกว่าทำไมความเจริญไปกระจุกอยู่ที่กรุงเทพ รถไฟฟ้าถนนหนทาง ไม่ไปทำให้ต่างจังหวัดบ้าง ไม่เจริญเท่ากรุงเทพโถมันไม่ต้องขับรถเดินทางไปต่างจังหวัดก็ได้นะ นั่งดู YouTube อยู่บ้านก็รู้แล้ว จะได้ออกจากกะลาว่าต่างจังหวัดประเทศไทยเจริญแค่ไหนแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ แค่อยากบอกอะไรให้ฟังนะคนไทย เขาไม่มีเวลาเคลมใครและไม่สนใจใคร เขาจะคิดแต่จะทำให้ประเทศของเขาเจริญก้าวไปข้างหน้า เขาถึงไม่มีเวลาอิจฉาใคร ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ มอเตอร์เวย์สายนี้ไม่ควรให้รถบรรทุกหนักทุกชนิดเข้าไปวิ่ง ไม่ว่าจะเป็น10ล้อหรือรถพ่วงหรือรถกิ่งพ่วงทั้งหลาย รวมทั้งรถบรรทุกแก๊สไวไฟทั้งหลายด้วย เพราะเกิดอุบัติเหตุที่นี่เดือดร้อนหนักมาก ควรจำกัดรถประเภทนี้ค่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ ภูมิใจกับประเทศเราจริงๆ จะกี่ยุคกี่สมัยระบบคมนาคมไม่เคยหยุดยั้ง คงพัฒนากันต่อเรื่อยๆ แถมอนาคตจะมีรถไฟความเร็วสูงเพิ่มเข้ามาอีก ยอดเยี่ยมมากสบายสยามเรา ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ มันสวยงามจริงๆ ฝรั่งยังติดใจ ทิวทัศน์สวย คนน้ำใจดีเป็นกันเอง และให้เกียรติกับนักท่องเที่ยวโดยไม่เห็นแก่ตัว นี่คือประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อมานะคะ อยากเห็นตอนสร้างเสร็จทุกสาย ร่วมกับรถไฟฟ้ารางคู่ความเร็วสูง เสร็จทุกสาย ตอนนั้นการเดินทางไปส่วนต่างๆของประเทศ น่าจะสะดวกมากๆ โดยเฉพาะช่วงเทศกาล จะเห็นการเปลี่ยนแปลงชัด อย่างตอนปีใหม่ คงไม่ต้องอยู่บนถนนหลายๆชั่วโมงแบบหลายๆปีที่ผ่านมา คลิปนี้แอดมินขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม โอกาสนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ